กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะคะวันนี้ก็อยู่กับ หนึ่งหนึ่งสองสาม tv กับเกม Among Us โอ้ยได้กดแต่บ้องแล้ว ไปก่อนดีกว่า นะนะนั่นดีเต้ หา quest หา quest หา quest เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปตรงนั้นเอา เฮ้ย โอ้ ติวติว ร้อยยี่สิบ หนึ่งร้อยหนึ่งร้อย Import Import ฮ่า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 สี่สามสองหนึ่งตุ้ม สามหนึ่ง หนึ่งตุ้ม อ่า ครับมาตุ่มมาตุ่ม เหลือ ไม่เลย เรื่องของ
มันทำคลิปมันนะจ๊ะ
มันจะกินนะ
อืมนี่ มันทำคลิป ตามโทษ มันทำโทษ มันทำคลิปอยู่
สามสองหนึ่งตุ้น ติ๊งติ๊งเฮ้ เอา ขนาดเป็นได้ก็มาจับเป็นติ๊กเป็น เย้ เอา สามสองหนึ่ง ศูนย์ เย้ ตึ้ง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 อ่าไม่ได้เป็น impostor อีกอยู่ด้วย เฮ้ย ตึ๊บ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
เป็นหลังกู
สแกนตัวแป๊บ
นี่คือไม่เห็นผีเสื้อเลยเหรอ เห็นไหม ไม่เห็น อยู่หลังตรงพอดีเลย จะได้คือฆาตกรนะ
นี่อันนี้เป็นฆาตกร
มันหยิบมีดที่หัวมา
ไม่ใช่ หมุนตัวลูกตายเลย ทำไมต้องทำเสียงแบบนั้นด้วย
มันไม่ใช่
บ้า
มันไม่ใช่มันไม่ใช่น้ำเลย
บ้าแล้วผีบ้าแล้วทำเสียงเรียกตัวด้วย
น้ำตัวนั่งนี้อยู่ก็นั่งนี้
ถ้าลุงนั่งนี้ผีก็นั่งนี้ ปะจุย
นี่มันคือตัว
อะไร
เดินมาแบบนี้
หน้าตู
ที่บ้านไปเลยเด้อ
เฮ็ดหลายๆเด้อ ไหน ตรงไหนฮะ
แต่ต้มต้มยำกุ้ง
ไหน
เอาเลย เราจะนอนไปแล้ว ลงมามาตรงนี้เลย
ไม่เห็นผีดิ อืม ไม่เห็น
เราไม่เป็นไร
ไหนอะมีไม่เห็นมี
ยัง ขาดน้ำชูกำลังไม่ได้ กี่บาทรู้ไหม
อืม เก็บ
ไม่ได้ สิบเท่านั้น
ยี่สิบบาท
ผิดสิบ
สิบบาท
มีห้าอยู่ด้านหลัง
สิบห้าบาท
ให้สิบห้าบาท
ได้กระป๋องเท่านี้เลยเหรอ
อืม
เดี๋ยวลูกจะเอาอันนี้มา เอ เอส เอ็ม อาร์ ให้ผู้ชมฟัง เดี๋ยวพี่ดูนะ กลับปึ๊ก
เดี๋ยววันนั้นมันรู้ว่าเรากินอะไรมัน ตอนตอนตอนจบแล้วจะบอกว่าถ้าเกิดจะดู part ต่อไปให้กด subscribe หรือกดไลค์นั้น ให้เยอะสุด อาถรรพ์นั้นมันตกเองอืม ใครเป็นคนทำ อาถรรพ์หรือเปล่านะตูน วันนั้นตูนอาถรรพ์ แนะนำไปแล้วไปนั้นก่อน ไปดีเอชั่นก่อน
เร็ว โอ้พี่ ขาดอากาศหายใจ <laughs> วิ่งก็ช้าเหมือนหอยทากจริงๆช้ายิ่งกว่าหอยทากอีกงั้นพี่
อืม น่าจะ น่าจะจบคลิปเลย
แบบนี้พี่
ตายเลย
ไม่ใช่ขาดอากาศหายใจต่ออายอจบ ฝ่ายมันชนะ เฮ้ยสิบคน
งั้นก็ได้ไปเข้าคนนั้นก็ได้ไปเข้าตะก่อนงั้นได้ตัวได้ไปเข้าตะก่อน เอ้ยเห็นไหมเห็นไหมพี่อวยพรเนี่ยโตน
บ้านลูกอานถันพอน่าจะไม่เข้า เห็นไหมเป็นคนไม่ดีเลย
เห็นไหมนี่คือ ไม่ใช่เอา เอาเหลา มันดับไปแล้วมันติดใหม่นะตูน
อันนั้นไงมันบั๊ก กับลูกก็เคยเห็นมาหลายวันแล้วพี่ เอาแล้วอยู่ๆพี่ก็เอาแล้ว
ตอนนั้นมันจะหยุดเมื่อไหร่ตอนนั้นมันหยุดแล้วมันติดต่อ เหยียบต้องเหยียบก่อน
เหยียบแล้วก็นั่นนะ
แล้วก็ ผีหลอก
เราเคยเห็นแล้ว
มันจะดับปะ
ไว้
ตอนนั้นสีม่วงคาดต่อหน้าต่อตาเพื่อนเลยนะ แต่นั้นวันนั้นฮามาหรือไม่อะไร น้องมีเดินตามเพื่อนไปแย่สีน้องพีว่าเฮ้ยสีขาวเหมือนสีม่วงเหมือนน้องพีเลยน้องพีเดินไปไม่ใช่สีฟ้าเหมือนน้องพีเลยพอพีเดินไปกับกับสีฟ้าพีเป็นสีขาวแย่เดินไปกันอยู่ บ้าไม่พีเป็นสีฟ้าน้องพีเดินทีนี้สีม่วงตามพีมา สีม่วงฆ่าพี่เฉยเลย ไม่คุ้นตาเลยนะ ใช่ไหม
ในตอนนั้นอ่ะ เราเจอ impostor มันกระโดดล้มแล้วด้วยแล้วมันก็ไม่ฆ่าใคร แล้วคน พวกนั้นอ่ะเขาก็ไม่ไปกดปุ่ม
วันหนึ่ง impostor บ้ามากทำไมรู้ไหม มันอยากจะให้ทุกคนมันตอนแรกตอนที่เริ่มเกมเรียนมันกระโดดลงท่อกระโดดขึ้นท่อกระโดดลงท่อกระโดดขึ้นท่อกระโดดลงท่อ
เออแบบนั้นแหละที่เราเจอ
เลยตืดเฮ้ยนาตอนอยู่ในแบบเดียวกับมันพีไหม
แบบ อืม
เลย
สีเหลืองเป็นสีเหลืองกับสีเขียวอ่อนมันกระโดดแบบเนี้ย
ตัวตอนนั้นด่านฆาตกรสองตัวไม่รู้สีเขียวออกสีเขียวอ่อนไปไหนสีเหลืองมันกระโดดลงท่ออยู่ได้
เย้เราไม่ตาย ไม่ตายครับ เฮ้ย <laughs> ลูกกระเพง ฮัลโหล อืมมีสองคนฆ่าไม่ได้ อ่า ค่ะ คนอยู่ไหนแล้วขออยู่แบบคนเดียวนะ อุ้ย มาเป็นหมื่นเลย
งั้นฆาตกรเมื่อเราก็มี
ฮึ เหลืองเหรอ อุ้ยมันมาอยู่ต่อตัว
น้าเติมมา
อืม ตึง
ไม่ใช่ต้นบ้านนะไม่ใช่บ้านต้นบ้านเนี้ย แล้วเอาเนี้ยไปเปรียบกับเนี้ย จะกลายเป็นลูกชิ้นอะไรไม่รู้เลย
ต้องเอามันแล้วก็เสียบแล้วก็เอา
อ่ะ
ไม่ไม่ มาแล้ว
หมดจะหมดแล้ว
นี่แหละ ในฟองในฟอง
กินเลย
เออแล้วผมโดนตัวเดียวเองอ่ะ แล้วน่าไม่เห็นเป็นนะ
อ่ะ
โซดานม
ไม่ค่ะ เดินไปตามห้องนั้นอยู่จะไปเฟซ เดี๋ยว
โอ้มันมีสองคนไม่ได้
กล้องวงจรก็มีด้วย
แต่มันไม่ได้เปิดดูไง
อืม ว่าเกิดมันเปิดดูมันจะได้เห็น นี่นาทีพูดถึงณจุดนี้
เอ้ย
เตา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  น้ำก็นองเต็มตลิ่ง เราดูว่าน่าจะจบคลิปตรงนี้แหละ
นั่น จบแล้ว
สำหรับเพื่อนๆที่อยากอยากจะดูคลิปนี้ตอนตามทีวีต่อไป ให้กดไลค์และกด subscribe ต่อไปด้วยนะครับ